ใครที่นอนยากเพราะเสียงดังรบกวน หรืออยากได้ความเงียบเพื่อพักผ่อนและทำงานอย่างเต็มที่นี่เลย
นี่
โฟมอุดหูแบบไม่มีสาย ผลิตจากโฟม พี ยู คุณภาพสูงเนื้อนุ่ม
เนื้อ เบา
ใส่ง่าย ขยายตัวแนบรูหูพอดี ช่วยป้องกันเสียงรบกวนได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่มีสายให้เกะกะ
ไม่
ไม่พันกันให้รำคาญ ใส่สบาย ใช้แล้วทิ้ง หรือจะใช้ซ้ำได้ ถ้ายังสะอาดอยู่ขนาดเล็กพกง่าย
ขนาด
ใส่กระเป๋าไปได้ทุกที่ ไม่ว่าจะนอน พักผ่อน ทำงาน หรือเดินทาง มีหลายแบบให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นแพ็คคู่ แพ็คห้าสิบ แพ็คร้อย มาพร้อมกล่องเก็บสะดวก ใช้งานง่าย เหมาะกับคนหลับยาก คนที่นอนกรน ข้างบ้านส่งเสียงดัง หรือแม้แต่สายเที่ยว สายบิน ที่ต้องการความเงียบทุกที่ทุกเวลา เลือกโฟมอุดหูแบบไม่มีสาย เล็กแต่ให้ความสบาย เพื่อการพักผ่อนที่แท้จริงของคุณ หากสนใจสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราได้เลยค่ะ